บางคนบอกโอ้เดี๋ยวบวชมาจะทำไง ดีสิแต่คงไม่ใช่ยุคนี้เนี่ย เพราะว่าผู้ที่ยังบวชไม่ได้นะ มีเยอะ หนึ่งคนพิการบวชไม่ได้ เออนี่นะแต่แปลไม่หมดโลกอยู่ดี สองที่ยังมีวิบากกรรม กาเมเจ้าชู้ ยังใช้ไม่หมดนี่นะจ๊ะนี่พวกนี้ก็ยังบวชไม่ได้ แล้วก็สามนี่นี่นั่งอยู่แถวนี้แหละเออนี่ นี่ อดีตผู้ชายเนี่ยนะ นี่กำลังจะเป็นผู้ชายอีกนี่นะจ๊ะ ยังมีตั้งเยอะ แล้วก็ยังไงก็ไม่หมด ต้องมีทีมกองเสบียงแต่วันใดที่หมดบวชหมดทั้งโลกนี่นะ วันนั้นแสดงว่า เราพ้นวิบากกรรมหลายอย่าง กรรมกามีแล้วก็พ้นแล้วเห็นไหมจ๊ะ กรรมไม่ใช่ชู้ วิบากกรรมที่ทำให้เราพิกงพิการก็พ้นแล้ว นี่ไง แล้วก็โลกในยุคนั้นต้องเป็นโลกที่มนุษย์ทุกคนที่มาเกิดมีบุญมาก เห็นไหมจ๊ะ ถึงจะคิดเหมือนกันพูดเหมือนกันแล้วก็ทำเหมือนกันแล้วก็ได้บวชพร้อมๆกัน ไม่ต้องห่วงว่าใครจะมาใส่บาตรถ้าถึงณวันนั้นเทวดาลงมา แล้วไม่ใช่เทวดาไม่เคยลงมาเทวดาก็เคยมาแล้วนี่นะจ๊ะมีทุกยุคกันแหละ นี่ตั้งแต่สองพันห้าร้อยกว่าปีเห็นไหมพระอินทร์ชวนดาลิงนี่นางสุชาดานี่นะจ๊ะ นี่อ่ะ มาแปลงกายเป็นมนุษย์แล้วมาใส่บาตร พระมหากัสสปะพระอรหันต์น่ะ มีมาแล้วก็มีมาเรื่อยๆแหละในยุคนี้ก็มี นี่นะจ๊ะ เออ ก็บิณฑบาต ออกมาจากกราวป่าเนี่ยไปธุดงค์ ออกมาอ้าว เห็นโยม มาใส่บาตร เอ๊ะ แถวนี้ไม่น่าจะมีโยมมาอะไรอย่างนี้นะ อ่า หลวงปู่หลวงตาอะไรท่านที่เป็น นักธุดงค์ได้เล่าสู่กันฟัง ปกติใส่บาตรก็จะไม่ค่อยศีลพรไม่ค่อยซักถามพูดคุยเท่าไหร่ แต่วันนั้นก็อยากจะรู้เพราะสงสัยเนี่ย เอ๊ะป่าขนาดนี้ทำไมมีผู้มาใส่บาตร ก็ถามว่า เธอมาจากไหนเนี่ย ไม่ตอบ เพราะอาหารที่ใส่มา มันแตกต่างจากมนุษย์ธรรมดาใส่ นี่สิ ใส่ปริมาณไม่มาก แต่ฉันคำสองคำอิ่ม นี่อย่างเงี้ยนะ แล้วอาหารเนี่ยพอ ตักใส่มันฟุ้งหมดเลย เธอมาจากไหน ยิ้มยิ้มแล้วหัวเราะอ่า แล้วเธอก็ไม่ตอบ เดินไม่กี่ก้าวแวบหายไปเลยอ๋อนี่ บางรูปนี่เห็นไหมจ๊ะ เห็นหลวงพ่ออุปสีท่านหนึ่งก็ไปเจอนะ ท่าน ไปอยู่ ที่เกาะแห่งหนึ่ง เห็นเกาะ เกาะ เกาะที่ อ๋อกว่ามนุษย์จะไปถึงได้มันยากมากเลย ทีนี้ทหารเรือ อืมเรือรบไปนะอยู่บนเรือรบเอากล้องส่องเพื่อตรวจตารักษาชายฝั่งนี้ ตรวจตาดู คล้ายๆนักบวชเพราะห่มจีวรนะ สีกลักเอ๊ะ เอ๊ะอยู่บนเกาะนี้มีนักบวชด้วยเหรอ แต่ว่าทำไมผมยาวน่ะ ผมยาว ยาวไปถึงกลางหลังน่ะ เอ๊ะ จะว่าพระก็ต้องปลงผมแต่เอ๊ะจะว่าไม่ใช่พระก็ห่มจีวร เอ๊ะเอ๊ะยังไงเนี่ยจอดเรือลงเรือเล็ก จอดเรือใหญ่แล้วก็ลงเรือเล็ก มาเลยถึงว่าง ท่านก็นั่งเฉยๆชันเข่าข้าง นั่งนิ่งๆเออท่านไว้ผมยาวจริงแหละ แปลกเขาคงไม่ได้สนใจอะไรมั้งคงตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญสมณธรรม ไอ้พระนี่เอ๊ะ ก็คุยกันท่านก็บอกเป็นพระ บวชแถวแถวบางลำพูแหละมาอยู่ตรงนี้ ก็ไปกล้าถามเรื่องผมยาว แต่คิดในใจเนี่ย นี่ก็ อ้าวแล้ว หลวงพ่อ แล้วฉันไงเนี่ย อืมมีอะไรก็ฉันต่างหว่าง มีอะไรฉันก็ฉัน อ้าวแล้วใครจะไปใส่บาตรหลวงพ่อล่ะ ก็นั่งคุยกับท่านนั่นนะท่านอยู่คนเดียวที่เกาะ นั่นไงท่านก็ชี้ไปที่กลางทะเล โอ้โห สองคนมาแล้ว นั่งเรือบด <laughs> รู้จักเรือบดบอ รู้จักกอ เรือเล็กๆที่ถ้าพายผิดนิดจมอ่ะอีกาเกาะข้างก็พลิกเลย นึกออกไหม เรือบดอ่ะ ไม่ใช่เรือบดนะบด เรือเล็กๆเนี่ย เรือส่วนตัวน่ะ นะ พายคนเดียว เวลาพระบิณฑบาตพายคนเดียว แต่มาสองคนนั่งเรือบดฝ่าคลื่นมาโอ้โห เออ ดีกว่ากระดานโต้คลื่นหน่อย ทหารเรือท่านนั้นหันไปเด้อ เฮ้ย เราเคยได้นั่งเรือรบผ่าฝ่าคลื่นนี้มาได้ เอ๊ะนี่อย่างว่านั่งเรือบดมาอย่างนี้น่ะ แจวเอ้ยพายมานะ บางคนเฉยๆพอพายมาก็ มาถึงก็ มาถึงชายหาดก็ จอดเรือเสร็จก็เดินขึ้นมา เป็นผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งสาวๆคนหนึ่ง ก็มาถึงก็ ไปพูดพร่ำทำเพลงเลยกราบเสร็จก็เตรียมใส่บาตร แต่ตอนนั้นไม่ได้อยู่ในโครงการห้าแสนรูปเนี่ย ก่อนก่อนก่อนโครงการนี้ก่อนโปรเจกต์นี้นะ เดี๋ยวไม่จบอีกแล้วเดี๋ยว
ต่อ
อ่า ฮะตกลงจะให้เราจนจบไหม
จอ
เดี๋ยวมันค้างคาใจใช่ไหม เอ๊ะจริงๆมันก็มีตอนต่อไปได้นะ
ตอนนี้
อืมอาจจะไม่ต้องเอาตอนนี้ละเออ อืม
ได้ต่อกับเรื่องตักบาตร
อ๋ออ่าโอเคโอเค อ่า ก็เช็คเรตติ้งกัน <laughs> พอกราบเสร็จก็ใส่บาตรเลย เออมีนมถ้วยฟู นิดหนึ่ง แล้วก็มีไข่ใบ ก็ใส่ลงไปในบาตรไข่ต้ม แต่รู้จักไข่ต้มไหม แม่ ไข่เป็ดและไข่ไก่ก็ไม่ทราบนะก็บอกไข่นะ เอาไข่ต้มก็แล้วกันมันก็ต้มได้ทั้งเป็ดทั้งไก่อ่ะ ก็กราบเสร็จ กราบเสร็จแล้วก็ ไม่ได้คุยอะไรเลยท่านก็ให้พรให้พรเสร็จก็กราบ กราบก็กลับ กลับแล้วจะเอาพายเรือกลับ จนลับตาวันนั้นก็หันไปดูเฮ้ยแต่เราเป็นนายทหารเรือมานี่นะ มาได้ยังมาได้นะ แต่ยังไงเนี่ย คลื่นลูกโตนะ ขนาดเรือรบยังกระเทือนเหมือนกันแหละ เอาเรื่อง พอหายรับสายตาก็ ก็ถามหลวงพ่อ เขามาจากไหนเนี่ยอย่าไปรู้เลยอย่าไปรู้เลย เขา เอามาให้ฉันก็ดีแล้วเออ นี่ก็เป็นข้อสันนิษฐานว่าละใครเรากลางทะเลอย่างนั้น เรือบดน่ะ นั่งปริ่มน้ำมาเลยอย่างเงี้ย โอ้โหนี่เออ พอการเวลาผ่านไปนี่นะ ก็กิตติศัพท์ของท่านตอนนั้นก็ไม่ได้ถามท่านชื่ออะไรเนี่ย จำไม่ได้จำได้แต่ว่าผมยาวๆเนี่ย พอการเวลาผ่านไปก็ ได้ยินกิตติศัพท์ว่า เอ๊ะที่บางมดนะในสวนบางมด มี หลวงพ่อองค์หนึ่งนี่มีชื่อเสียงมาก แล้วก็ท่านชอบเอาของอะไรที่โยมมามาถวายนะ ใส่เตาหมด ถวายก็ใส่เตาครูไม่ใหญ่ยังไม่เคยไปเจอท่านเลย ตอนนั้นครูไม่ใหญ่เจ็ดขวบ นี่ เจอท่านนะ ท่านก็เด็กแถวนั้นเต็มเลยนะนั่งเฉยๆท่านนั่งชันเข่าข้างหนึ่ง อยู่ๆท่านกวักมือเรียกครูไม่ใหญ่ไปนะ คนเดียว คนอื่นอดเออ ให้แอปเปิลเพิ่งจำไม่ค่อยได้แอปเปิลมาลูก เฮ้ยดีเหมือนกันนะ เออเนี่ยรอทุกวันนี้เพราะแอปเปิลนี่แหละ <laughs> คนอื่นอด ตอนที่ครูไม่ใหญ่เห็นนี่นะ มันมีเต็นท์นะ มีเต็นท์นี่ยังจำได้แต่มีเต็นท์ท่านอยู่ในเต็นท์นะแต่นั้นนั้นท่านนั่งหน้าเต็นท์ แล้วก็จะมีกองเพลิงกองใหญ่ๆเลย ใครแล้วก็มีลิงอยู่ตัวอยู่ซ้ายขวาจำไม่ได้ละ ที่ก็ผูกเอาไว้ท่านผูกเอาไว้ แล้วก็ เห็น กองเพลิง แล้วก็ท่านก็ใครโยมเอาอะไรมา ท่านก็ เอาไปใส่เผากองไฟหมด นี่ แบงค์เบิ้งเลยใส่หมด แหวนพงแหวนเพชรใส่หมด ก็แม่เอาแหวนเพชรไปถวายท่านน่ะ แล้วเขาก็ตกใจดิ นี่คุณผู้หญิงเนี่ยนะตกอ้าวหลวงพ่อน้ำแหวนเพชรนะเออเสียดายเหรอ ท่านก็ถามว่าเสียดายเลย เออตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้ว แล้วคุณผู้หญิงนั้นก็กลับไปที่บ้านนะไปเจอแหวนที่เสียดายอยู่ที่บ้าน เออเอาแล้วสิเออนี่ เดี๋ยวไม่จบนี่ เพราะเรื่องมันยังไม่จบจริงๆพระกิตติศัพท์นี้นายทหารเรือนั้นก็ยศใหญ่ขึ้นนะพอกาลเวลาผ่านไป ก็ไปเยี่ยม เห็นเอ๊ะ คล้ายๆแต่ไม่ใช่นี่เพราะปรงผมอ่ะ พอไปกราบท่านใกล้ๆนะ ท่านก็ ไม่พูดอะไรนะยิ้มๆแล้วท่านก็เข้าไปในกระโจมแล้วนะ ในเต็นท์น่ะ ออกมานี่ เอาผมอ่ะผมเส้นผมอ่ะที่ที่ท่านเก็บเอาไว้นะ เอามาทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวใครๆจะบอกองค์เดียวกันนะท่านอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดเออ แล้วท่านก็เอาเอาเอาผมนี่นะ ที่ยาวๆนะไปใส่กองไฟ อ้าวหลวงพ่อทำไมทำงั้นเก็บไว้เพื่อวันนี้เออ เพื่อคุณคนเดียวนี่แหละ คุณนันทุนทหารเรือนี่มาเนี่ยจะได้จำได้ไงว่าใครเอ่ยที่พบกันที่เกาะกลางทะเลอ้าว